Yo what's up ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง GALAXIA เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้กลับมากับการ reaction นะครับผม YOUNG J นั่นเองครับผม YOUNG J วันนี้มากับ SIXKY นะครับผมแล้วก็ apefredda หรือว่า APE FREDDA นั่นเองนะครับผมมาในชื่อเพลงว่าปีศาจนะครับผมผมได้ดูสัมภาษณ์ของ YOUNG J ไปนะครับ YOUNG J บอกว่าจะมีอัลบั้มกับ SIXKY นะครับผมก็คือโปรดิวเซอร์นั่นเองนะครับผม
เพลงชื่อปั่นป่วน เพลงชื่อปั่นป่วนในอัลบั้มผมกับ SIXKY รอฟังเลย
แปลว่าจะมีอะไรบ้างกับ SIXKY
รอมันมายืนรอ
<laughs> แม่งไม่มาสักที
ที่ผมยังไม่พูดว่าผมมีอัลบั้มกับ SIXKY เพราะผมรอมันนี่แหละพี่
SIXKY เอสเกเขาจะมีอัลบั้มร่วมกันนะครับผมเพลงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเพลงในอัลบั้มนะเพลงเปิดตัวอัลบั้มอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วน apefredda นะครับผมก็ชอบหลายผลงานของเขาเหมือนกันชอบ Why With Me ชอบ Seven นะครับผมชอบไทยกายโอเคประมาณนี้ครับผมก็ชอบ apefredda เหมือนกันนะไปดูกันเลยว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนให้คะแนนได้นะครับ1 ถึง 10เพลงนี้ให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมมาอ่านไปดูเพลงกันเลย let's go
เอ้ย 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 เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย I hit the gas แล้วกูก็ลองไป SSC ทำตากูลายกูไม่อยากจ้องไฟ บอกแฟนมา keep going บอกให้เธอร่อนไปเอ้ยเป็นซามูไรต้องฉลาดกูเป็นปีศาจกูเลยต้องว่องไว
โอ้โห
กูแม่งปีศาจ I'm really a demon กูแม่งปีศาจ
Damn.
I'm really a demon มึงโดนกากบาทออกจากโลกนี้ไปก่อน มึงแพ้มากๆต้องส่งมึง กลับไปพักผ่อน
I might do her worse, yeah, but baby, you're my heart. Smoking gas จนตากู
Go Fredda.
blur โลกนี้ทุกคน fall apart. Bad hoes leave me with scars และกูไม่เพิ่งโชคชะตา Write this shit no Tila bar.
Oh.
Write this shit no Tila bar. Living fast no supercar. You got Young J superstar. สาวๆอยากจะถอด
Damn.
them bras. สาวๆอยากจะถอด them bras. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah.
เอ๊ะ60,000 บาทอยู่ในกางเกงกูอยู่กับ F we can be tame ส่งโลมาพวกกูไปเองมึงสงสัยไร come test my aim คนอยากฆ่ากูมี many men man I feel like 50 cent บนคอกูมี tennis chain DJ คนเดิมกูไม่ได้ change ไอสัตว์กูมากับ A ทุบอก we banging chase พวกกู play chase ไม่ใช่
Oh.
check ทุกคนรู้พวกกู get check เกูมันปีศาจใจกูดำใจกูโคแต่มึงก็คงจะเป็นแบบกูถ้ามึงโดนเหมือนที่กูโดนเช้า
Oh.
perfect peace VV1 see my stone ทุกครั้งที่แฟนมึงหากูกูไม่ได้บอกแต่เธอก็โกน
Damn. <laughs>
Brody got plain on his chain, and this shit is candy cane. Married to the Mary Jane.
Ooh.
Sippin' Tris, this shit sweet. Blight some nong, lone beat. To my bay, I don't cheat, yeah. And your ex, he a creep, he obsessed, way too deep. You got Young J, yeah, GG, ayy. Too many colors in my cup, yeah.
Ooh, too many colors ใช่ไหมครับ
Chasing vibe, ไม่ใช่ bucks, and my brody, pour it up. I want green, color truck, กูเป็นปีศาจ don't give a fuck. I want more bands, can't get enough, yeah.
I hit the gas แล้วกูก็ลอ ไป SSC ทำตากูลายกูไม่อยากจ้องไฟ บอกแฟนมา keep going บอกให้เธอร่อนไป
ได้
เอ้เป็นซามูไรต้องฉลาดกูเป็นปีศาจกูเลยต้องว่องไว
ต้องว่องไว yeah
กูแม่งปีศาจ I'm really a demon กูแม่งปีศาจ I'm really a demon มึงโดนกากบาทออกจากโลกนี้ไปก่อน มึงแพร่มามากต้องส่งมึง กลับไปพัก
I might do her worse, yeah, but baby, you're my heart.
ผ่อ น
Smoking gas จนตากู blur โลกนี้ทุกคน fall apart. Bad hoes leave me with scars และกูไม่พึ่งโชคชะตา Write this shit no till a bar. Write this shit no till a bar. Living fast no supercar. อยู่กับ Young J superstar. สาวๆอยากจะถอด
Damn.
them bras. สาวๆอยากจะถอด them bras. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah. Ay.
Damn, this shit hard, bro. เอฟเฟด้าแบบว่า มาจัดเลยเพลงเนี้ย
มึงหวั่นไหววางกูวางกับดักไว้พวกมึงต้องเลือกว่าฝั่งไหนมากับกิกกี้เหมือนธีราทรมากับเมสซี่เจ
โอ้โห
มีเงินอีกหลายก้อนมันได้ coming so many ways พวกกูออกมาถึงกันทุกวัน Fuck you talking about we outside every day มีแต่แฟนเขามาขอถ่ายรูปทำไม
Damn Damn YOUNG J มีการเผยแบบว่า snippet เพลงนิดหนึ่งนะครับผมเป็นตัวอย่างเพลงนะซิกกี้เหมือนธีราทรกูเป็นเมสซี่เจอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โคตรเฟี้ยวเลย เดี๋ยวขอฟังอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะว่ารอบนี้ผมจะ pause นะครับ อาจจะฟังเนื้อเพลงสักหน่อย โอเค เราไปดูกันเลย
เอ้ย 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 เอ้ย
ซิกกี้ยังเจเฟรด้า
เอ้ย
พวกกูเป็นปีศาจ
I hit the gas แล้วกูก็ลองไป
ลองไป
SSC ทำตากูลายกูไม่อยากจ้องไฟ บอกแฟนมา keep going บอกให้เธอร่อนไป เอ้ยเป็นซามูไรต้องฉลาดกูเป็นปีศาจกูเลยต้องว่องไว กูแม่ง
รู้สึกแบบคนละ feel กับอัลบั้มประกันตัวโฟลว์นะ รู้สึกว่า feel มันไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าเฟี้ยวเลยเพลงเนี้ยพวกกูต้องลองไป กูไม่อยากจ้องไฟ แต่เหี้ยโคตรเฟี้ยว
กูแม่งปีศาจ I'm really a demon กูแม่งปีศาจ
I'm really demon
I'm really a demon มึงโดนกากบาทออกจากโลกนี้ไปก่อน มึงแพ้มา
มึงโดนกากบาทออกจากโลกนี้ไปก่อน หมายถึงว่ามึงโดนตัดทิ้งเหรอ ประมาณนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะผม ทุกคนใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ไปก่อน มึงแพ้มามากต้องส่งมึง กลับไปพักผ่อน
I might do her worst, yeah, but baby, you're my heart. Smoking gas จนตากู blur โลกนี้ทุกคน fall apart. Bad hoes leave me with scars และกูไม่พึ่งโชคชะตา Write this shit no till a bar. Write this shit no till a bar.
ระบาด
Living fast no supercar. อยู่กับ Young J superstar. สาวๆอยากจะถอด them bras.
Living fast no super car อยู่กับจังเจนี่ซูเปอร์สตาร์แต่ยอม โคตรเฟี้ยวอ่ะ ตรงเนี้ยเอฟเฟด้าแบบ new star จัดอะ new star was born แล้ว bro
Living fast, no supercar. You got Young J superstar. สาวๆอยากจะถอด them bras. สาวๆอยากจะถอด them bras. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah.
เอ๊ะ60,000 บาทอยู่ในกางเกงกูอยู่กับ F we can be tame ส่งโลมาพวกกูไปเองมึงสงสัยไร come test my aim คนอยากฆ่ากูมี
โอ้
many men man I feel like 50 Cent บนคอกูมี
คนอยากฆ่ากูนี่เมนนี่เมนอะไรวะ
Test my aim คนอยากฆ่ากูมี many men man I feel like 50 Cent บนคอกูมี tennis chain DJ คนเดิมกูไม่ได้ change ไอสัตว์กูมากับ
โอ้คนอยากฆ่ากูมี many men man I feel like 50 cents บนคอกูมี tennis chain นี่เจคนเดิมกูไม่ได้เชง Damn that shit hard.
50 Cent บนคอกูมี tennis chain DJ คนเดิมกูไม่ได้ change ไอสัตว์กูมากับ A ทุบอก we banging chase พวกกู precious ไม่ใช่ check ทุกคนรู้พวกกู get check กูมันปีศาจใจกูดำใจกูโคแต่มึงก็คงจะเป็นแบบกูถ้ามึงโดนเหมือนที่กูโดนเช้า
Damn.
perfect peace VV1 see my stone ทุกครั้งที่แฟนมึงหากูกูไม่ได้บอกแต่เธอก็โกน
Sounds perfect peace.
Brody got plain on his chain, and this shit is candy cane. Married to the Mary Jane. Sippin' Tris, this shit sweet. Flight ทำนองลงใน beat to my bay, I don't cheat, yeah. And your ex, he a creep, he obsessed, way too deep. You got Young J, yeah, GG, ayy. Too many colors in my cup, yeah. Chasing by, ไม่ใช่ bucks, and my brody, pour it up. I want green, color truck, กูเป็นปีศาจ
โอ
don't give a
้ He always need green car เอฟเฟต้าก็เคยพูดไว้ในเพลง Vibe With Me นะครับผม
I want drop top Aventador, and the color must be green. ขอโทษที่บางครั้งกู goofy.
I want drop top Aventador but the color must be green เขาชอบรถสีเขียวนั่นเองนะผมเอฟเฟด้านะครับผม Damn.
Yeah. Chasing by ไม่ใช่ bucks, and my brody, pour it up. I want green, color truck, กูเป็นปีศาจ don't give a fuck.
โอ้
I want more bands, can't get enough, yeah.
I hit the gas แล้วกูก็ลองไป SSC ทำตากูลายกูไม่อยากจ้องไฟ บอกแฟนมา
ไฟ
keep going บอกให้เธอร่อนไป
ร้อนไป
เอ้เป็นซามูไรต้องฉลาดกูเป็นปีศาจกูเลยต้องว่องไว
โอ้
กูแม่งปีศาจ I'm really a demon กูแม่งปีศาจ I'm really a demon มึงโดนกากบาทออกจากโลกนี้ไปก่อน
Really demon
มึงแพร่มามากต้องส่งมึง กลับไปพัก
I might do her worse, yeah, but baby, you're my heart.
ผ่อน
Smoking gas จนตากู blur โลกนี้ทุกคน
โอ้
fall apart. Bad hoes leave me with scars และกูไม่เพิ่งโชคชะตา Write this shit no till a bar. Write this shit no till a bar.
Running shit no till a bar
Living fast, no supercar. You got Young J superstar.
Superstar Damn.
สาวๆอยากจะถอด them bras. สาวๆอยากจะถอด them bras. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ yeah. I don't give a fuck ว่ากูคือปีศาจ
พวกกูคือปีศาจ
yeah. Ay.
Damn เพลงนี้โคตรเฟี้ยวอะ
มึงหวั่นไหววางกูวางกับดักไว้พวกมึงต้องเลือกว่าฝั่งไหนมากับกิกกี้เหมือนธีราทรมากับเมสซี่เจ
มากับ SIXKY เหมือนกับธีราทรมากับเมสซี่เจ Damn that shit fire bro
มากับกิกกี้เหมือนธีราทรมากับเมสซี่เจกูมีเงินอีกหลายก้อนมันได้ coming so many ways พวกกูออกมาถึงกันทุกวัน Fuck you talking about we outside every day มีแต่แฟนคลับมาขอถ่ายรูปทำไม
Damn Damn bro that shit hard โอ้ยทุกคนเพลงนี้เป็นไงบ้าง ผมว่าเดือดมากเลยนะ จริงๆ beat SIXKY ก็ดีมากนะครับผมทุกคน apefredda เขาแบบ flow จัดนะผม YOUNG J ก็แบบเล่น flow ได้เข้ากันว่ะสองคนเนี้ยน่าจะมีเพลงด้วยกันอีกนะผมว่าน่าจะดีนะทุกคน ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับผม apefredda ก็ต้องการรถสีเขียวมากๆนะครับผมก็ได้พูดไป2หลายเพลงอยู่เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่ากี่เพลงแต่ว่าที่แน่คือ2เพลงเพลงนี้กับเพลง Vibe with Me นะครับผม YOUNG J ก็แบบเฟียวนะครับผมเพลงนี้นะครับผมให้8นะครับผม8เต็ม10นะครับผมทุกคนให้เท่าไหร่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปไล่อ่านนะครับผม <laughs> ลงตัวจัด3คนนี้นะครับผมเฟียวจริงๆนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลงนี้ครับผมคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าอยากให้ผมทำเพลงอะไรต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับผมวันนี้ผมไปแล้วครับผมเจอกันในคลิปหน้า let's go.